แชร์หน้าจอแล้วนะ อันนี้ได้ทำหรือยัง นี่ พิสัยระหว่างควอไทล์อันนี้ได้เรียนหรือยัง ได้เรียนยัง ยังใช่ไหม ครูจะ
ยังไม่ได้เรียนค่ะ
ไม่ได้สอนซ้ำวันนี้ อ่ะ เดี๋ยว คาบนี้จะเรียนเรื่องพิสัยแล้วก็พิสัยระหว่างควอไทล์เนาะ ค่ากลางของข้อมูล ที่เราเรียนผ่านมา มีอยู่3ค่า เนาะ ก็คืออะไรคะค่าเฉลี่ยเลขคณิต ค่าเฉลี่ยเลขคณิตมัธยฐานแล้วก็ฐานนิยมถูกต้องไหมจำได้ไหม
ครับผม
ค่าเฉลี่ยเลขคณิตหายังไง
จำได้ครับ
ค่าเฉลี่ยเลขคณิตหายังไงหายังไง เอา อะไรคะเอาข้อมูลทั้งหมดมาบวกกันใช่ไหมคะแล้วก็หารด้วยจำนวนนะ จำนวนใช่ไหมคะหารด้วยจำนวนว่ามีข้อมูลอยู่กี่ตัว มัธยฐานทำยังไง เอาข้อมูลทั้งหมดมาเรียงจากน้อยไปไหนคะ ไปมาก
มาก
เรียงจากน้อยไปมากเสร็จแล้วมาหาตัวที่อยู่กึ่งกลางโดยการอะไรคะเอา n บวก1ส่วน2 n บวก1ส่วน2ได้ตำแหน่งที่เท่าไหร่ก็ตอบตัวนั้นใช่ไหมคะฐานนิยมคืออะไรคะ
อืม
ฐาน
ความถี่
มากกว่าครับ
นิยม
สูงสุดค่ะ
ตัวมากสุดครับ
เอาข้อมูลที่มีความถี่สูงสุดนั่นคือข้อมูลไหนที่มันมากที่สุดเอาตัวนั้นตัวนั้นจะเป็นฐานนิยม อันนี้คือเราเรียกว่าค่ากลางของข้อมูล แต่ทีนี้พอเรามีค่ากลางของข้อมูลเนี่ยมันจะบอกได้ว่า สมมุติคะแนนสอบเรารู้ได้ว่าคะแนนสอบนักเรียนเฉลี่ยเนี่ยส่วนมากเนี่ย มันได้เท่าไหร่นักเรียนได้คะแนนเฉลี่ยคือนักเรียนได้คนละประมาณเท่าไหร่แต่เราไม่รู้ว่านักเรียนแต่ละคนมีคะแนนมากหรือน้อยต่างกันอย่างไร มันจึงมีการวัดการกระจาย การวัดการกระจายคือบอกว่าข้อมูลที่เราได้มันเป็นกระจุก หรือกระจาย เช่นสมมุตินักเรียนได้ เกรดเฉลี่ย ทั้งหมดเนี่ย ห้องมาโนดห้อง6/10ได้เกรด4วิชาครูทั้งหมด ห้องเรามีกี่คนนะ
30ครับ
30หรือ40
28ค่ะ
28เหรอ อ้าวทำไมน้อยจัง สมมุติห้องเรามี28คน26คนได้เกรด4มีอยู่2คนได้เกรด1ค่าเฉลี่ยออกมาได้3จุดกว่าเราบ่งบอกได้ไหมว่านักเรียนนั้นนักเรียนในห้องนี้ได้เกรด เกรด3จุดกว่าๆทุกคน บอกไม่ได้ใช่ไหมคะ เพราะมี2คนที่ได้เกรดน้อยอยู่ ดังนั้นการวัดค่าการกระจายบ่งบอกว่าข้อมูลนั้นมันรวมกันอยู่หรือมันกระจายกัน เช่นบางคนได้เกรด1ส่วนหนึ่งได้เกรด2ส่วนหนึ่งได้เกรด3ส่วนหนึ่งได้เกรด4อันนี้คือข้อมูลกระจาย ส่วนข้อมูลกระจุกคือไปกองกันอยู่เกรด1อะไรเงี้ย ไปกองกันอยู่เกรด2อะไรอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้คือการวัดค่าการกระจาย ทีนี้มาโฟกัสที่การวัดการกระจาย การวัดการกระจายมีอยู่2แบบ คือแบบกระจายแบบสัมบูรณ์แล้วก็การกระจายแบบสัมพัทธ์ การกระจายแบบสัมบูรณ์จะมีอยู่4อย่าง4ชนิดนะคะ การกระจายแบบสัมบูรณ์จะมีอยู่4ชนิด ซึ่งอันเนี้ยเราจะต้องได้เรียนให้จบก่อนที่จะสอบกลางภาคนะคะ และก็การกระจายสัมพัทธ์ ดังนั้นสรุปการว่าการกระจายมีกี่แบบคะ การวัดการกระจายมีกี่แบบ
สองครับ
2แบบ มีแบบสัมบูรณ์กับแบบสัมพัทธ์ใช่ไหมคะ
สัมผัส
และทีนี้ การวัดการกระจายแบบสัมบูรณ์ก็มีอยู่กี่ชนิดคะ 4 ชนิด
สี่ครับ
มีพิสัยระหว่างควอไทล์ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน แล้วก็ความแปรปรวน ซึ่งวันนี้ที่เราจะเรียนนะคะ เราจะเรียนอยู่สีชมพู2อันนี้ เห็นไหมคะ คือพิสัยและพิสัยระหว่างควอไทล์ซึ่งมันง่ายมาก ครูพูดนิดเดียวพวกเรารู้เรื่องเลย 5คนนี้คือผู้โชคดีเนาะ <laughs> ผู้โชคดีนะคะ อ่ะ พิสัยก่อน คำว่าพิสัย เดี๋ยวครูจะให้เราแคปทีหลังแล้วพวกเราเข้าไปจดลงสมุดเนาะ คำว่าพิสัยภาษาอังกฤษเนี่ยอ่านว่า range คือค่าที่ใช้วัดการกระจายของข้อมูลชุดหนึ่ง คำนวณจากผลต่างระหว่างค่าสูงสุดและค่าต่ำสุด point ของมันคือผลต่างระหว่างค่าสูงสุดและค่าต่ำสุด ของข้อมูลชุดนี้ โดยกำหนดให้ x max เนี่ยเป็นค่าสูงสุดนะ แล้วก็ x min เป็นค่าต่ำสุด ทีนี้เอามาลบกันก็จะได้เป็นพิสัย ดังนั้น ง่ายๆ เรามีข้อมูลมาเราต้องหาค่าอะไรก่อนคะ ถ้าสมมุติเราจะหาพิสัย
ค่าสูงสุดและค่าต่ำสุด
หาค่าสูงสุดของมันคืออะไร แล้วก็ค่าต่ำสุดของมันคืออะไร เสร็จแล้วเอามาทำยังไงกันคะ
มาลบกันฮะ
เอามาลบกันก็ได้พิสัยจบเลย ง่าย ง่ายมาก
ครับผม
แค่นี้นะคะ
นะครับ เรียนบทขอบคุณคุณครู
ไม่ยัง <laughs> จบแค่เรื่องพิสัย ต่อไปไปดูพิสัยระหว่างควอไทล์เมื่อกี้พิสัยจบเรียบร้อยแล้วนะ จบเรียบร้อยแล้ว ต่อไปไปดูพิสัยระหว่างควอไทล์ภาษาอังกฤษหรือตัวย่อของมัน มันคือ IQR ย่อมาจาก Interquartile Range อันนี้ไม่ต้องจำ แต่ให้จำสัญลักษณ์นี้ไว้ดีๆ IQR IQR คือพิสัยระหว่างควอไทล์ คำว่าควอไทล์เราคุ้นๆ ก็คือเราต้องหา Q1 แล้วก็ Q3 สูตรของมันก็คือ IQR ก็คือเอา Q3 ลบ Q1 แสดงว่าเราจะหาพิสัยระหว่างควอไทล์เราจะต้องยังไงคะ หาอะไร หา Q1 แล้วก็หา Q3 ให้ได้ก่อน แล้วค่อยเอามาลบกันเนาะ โดยวิธีการหา Q1 และ Q3 จำได้ไหมเอ่ย จำได้ไหม หา Q1 กับ Q3 หายังไงลบออกก่อน
ไม่ได้ครับจำไม่ได้แล้ว
หา Q1 และ Q3 หาโดย 1 คือการเรียงข้อมูลค่ะ เรียงข้อมูลเรียงจากอะไรคะ
น้อยไปมาก
น้อยมากครับ
น้อยไปมาก
จากน้อยไปมากหรือมากไปน้อยก็ได้แล้วแต่เราสะดวกแต่ส่วนมากเราก็จะใช้น้อยไปมากเนาะง่ายๆดีอ่ะต่อไปอันที่สองให้เราหาตำแหน่งค่ะ หาตำแหน่งของ Q1 และ Q3 โดยสูตรการหาตำแหน่งก็คือ Q1 หาตำแหน่งนะ
อ่า
Q1 เท่ากับอะไร อะไร 1 คูณ
หนึ่ง
n
เอ็นบวกหนึ่งส่วนสอง
บวก 1 ส่วน
ส่วนสอง
ไม่ใช่ คว
เออ
อไทล์ ควอต้องแบ่งเป็น4จำไว้ว่าควอคือ4แบ่งเป็น4ส่วน ดังนั้นจะเป็น1คูณ n บวก1ส่วนอะไรคะ ส่วน4และหาตำแหน่ง Q3 ก็คืออะไรคะ เท่ากับอะไรคูณ
สาม
3คูณ n บวก
เอ็นบวกหนึ่งส่วนสี่
1 ส่วน 4พอหาตำแหน่งได้แล้วไปดูว่าอันที่3ตำแหน่งนั้นคือค่าอะไร ตำแหน่งนั้นคือค่าอะไร ไปดูว่าตำแหน่งนั้นคือค่าอะไร พอดูว่าค่าอะไรปุ๊บเราก็ได้เลย Q1 เป็นอะไร Q3 เป็นอะไรแค่นั้นจบ เสร็จแล้วเรามาหาพิสัยควอไทล์ ทำยังไงคะ เอา Q3 มาลบ Q1 แค่นี้เองเนาะ ตรงนี้มีใครสงสัยตรงไหนไหมคะ ไม่สงสัยไปดูตัวอย่างนะ อ้าวตัวอย่างไปไหนล่ะ ตัวอย่างหายไปไหน ไหนตัวอย่าง ตัวอย่างเดี๋ยว ชึบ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  ตัวอย่างนี้ ตัวอย่างที่18นักเรียนดูค่ะ ตัวอย่างที่18เขาให้หาพิสัยของข้อมูลชุดนี้ง่ายไหมมาโนด
ง่ายครับ ง่ายครับ
ง่ายทำยังไงหาพิสัย
ก็เอาค่าน้อยสุดกับค่ามากสุดมาลบกันครับ
เอาค่าสูงสุดลบค่าต่ำสุดให้เราดูประเทศ และอะไรคะผลผลิต ประเทศไหนมีผลผลิตมากที่สุดคะ
อินเดียครับ
อินเดียมากสุดน้อยสุดล่ะ
ออสเตรเลีย
ไหน ออสเตรเลียน้อยสุดหาพิสัยของข้อมูลชุดนี้ก็เอาค่ามากสุดลบค่าต่ำสุดก็จะได้เป็น 28.17 ล้านตัน แค่นั้นเอง ความหมายก็คือ อะไรนะ การผลิตผลผลิตน้ำตาลแต่ละประเทศต่างกันไม่เกินเท่านี้ ไม่เกินเท่านี้หรอก เนาะอันนี้คือ พิสัยของข้อมูล ตัวอย่างนี้มีใครงงไหม ไม่มีเนาะไม่มีผ่านนะคะ ต่อไปค่ะ ตัวอย่างที่19ปริมาณพลังงานกิโลแคลอรี่หน่วยเป็นกิโลแคลอรี่ของอาหารจานเดียวกี่รายการคะ
เจ็ดครับ
7 รายการแสดงว่า n เท่ากับอะไร
เจ็ดฮะ
แสดงว่า n เท่ากับ7จำหน่ายที่โรงอาหารของโรงเรียนแห่งหนึ่งแสดงได้ดังนี้อาหารจานเดียวมีเมนูเท่านี้ปริมาณกิโลแคลอรี่มีเท่านี้ เสร็จแล้วค่อยหาอะไรคะ ชึบชึบ
พิสัยระหว่างควอไทล์
พิสัยระหว่างควอไทล์แสดงว่าคำว่าพิสัยระหว่างควอไทล์ของเราคือ IQR มันคืออะไรคะ
อา
เท่ากับอะไรคะ Q อะไรคะ
หนึ่ง ยูหนึ่งยูหนึ่ง
Q3 ลบ
Q3 ลบหนึ่ง
ตัวที
หรือ Q3 ลบ Q หนึ่ง
Q1 Q3 ลบ Q1 ดังนั้นเราจะต้องไปหา Q3 กับ Q1 ให้ได้ หา Q3 กับ Q1 ยังไงที่ครูพาทำอันดับแรกทำยังไงคะ
หนึ่งบวก
เดี๋ยว อันดับแรกก่อนข้อแรกเลยทำยังไง
เรียงข้อมูลค่ะเรียงข้อมูล
ทำยังไงกับข้อมูลก่อน
ใช่ใช่ใช่
เรียงข้อมูลจากน้อยไปหามากหรือมากไปหาน้อยเรียงข้อมูลเรียงแล้ว เรียงข้อมูลจากน้อยไปหามากเรียงแล้วทำยังไงต่อคะ หา
หาคิวค่ะ
Q1 แล้วก็ Q3 อันนี้หาตำแหน่งมันก่อน หาตำแหน่งโดยการเอา1คูณ n บวก1ส่วน4ใช่ไหมคะ ได้เท่ากับ2ไปดูว่าตำแหน่งที่2ของเราคือเลขอะไร ชึบชึบเท่าไหร่
319
319ก็จะได้ Q1 เท่ากับ319นั่นเอง ต่อไปหาตำแหน่งของ Q3 ก็คือเอา3คูณ n บวก1ส่วน2แทนค่าเข้าไปได้6ไปดูตำแหน่งที่6ของเราคือเลขอะไรคะ
6 409ฮะ
409ก็ได้ Q3 มาอ่ะได้ Q1 แล้วก็ Q3 มาเรียบร้อย ต่อไปหาพิสัยควอไทล์หายังไง เอา Q3 ลบ Q1 ก็จะได้เท่ากับ90กิโลแคลอรี่ โอเคเนาะ ตรงนี้มีใครสงสัยตรงไหนไหมคะ ไม่สงสัยแล้วนะอ่ะกลับมาตรงนี้ให้พวกเราแคปค่ะ แคปแล้วเอาไปจดลงสมุดนะ อันนี้ อ่ะแคปค่ะ แคปยัง
ครับแล้วครับ
โอเค ต่อไปนะคะ อันนี้ แคปค่ะ อันนี้ให้ไปจดลงสมุดนะคะสองอันที่ครูให้แคปให้ไปจดลงสมุดนะ เสร็จยัง
เสร็จแล้วครับ
เสร็จแล้ว ต่อมาให้พวกเราทำงานนะคะ คือข้อนี้ค่ะ แคปค่ะ เสร็จยัง
เสร็จแล้วครับ
โอเคมาจะเช็คชื่อ ชื่ออะไรบ้าง บอกมา
ใช่
ใช่ครับ
ชื่ออะไรนะ
ใช่ครับ
ฉัตรชัย
มาโน่นครับผม
มาโนดแล้วก็ใคร
ครับผม
อนง
รัช
อารมณ์
นาถ
รา
นาค่ะ
ใช่ไหม อนงนาถ
สุภัสราค่ะ
แล้วก็ แขทิชา สุภัสรา หมดแล้ว5คนผู้โชคดีของครู
ครับผม
อ่ะ คาบนี้เจอกันแค่นี้นะคะ เจอกันสัปดาห์หน้า งานให้
ครับ
ครับผม
ทำลงในสมุดเจอครูตอนไหนให้เอามาส่ง โอเคนะคะ
โอเคครับ
โอเคครับสวัสดีครับ
มีคำถามไหม
สวัสดีครับ
ไม่มีครับ
ไม่มีแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
บายครับ